สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ ถึง สิบหก ตุลาคมนั่นเองนะคะก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางสถานการณ์อาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนนะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อน ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ขอดูภาพรวมการงานในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ้าหากว่าใคร เขาเรียกว่าที่ว่างงานเนาะ หรือ เอ่อชาวกันที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือน หรือชาวกันที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นนายตัวเองนะคะ มาดูกันว่าภาพรวมการงานของชาวกันในช่วงเดือนมิถุนายนเป็นยังไงนะคะ สี่เหรียญค่ะ เก้าถ้วย อัศวินถือดาบนะคะ ไปเป็นไพ่สามเหรียญ ชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ ภาพรวมการงานในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ไม่มองว่าสำหรับใครที่ว่างงานอยู่เนาะ เอ่อ ถามว่ามีเกณฑ์ มีโอกาสไหมนะที่จะได้งาน มีค่ะนะคะ จะ จะ จะได้ มีโอกาสที่จะได้งาน แต่มันเป็นโอกาสที่เราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าฝากเนื้อฝากตัว เออ ลองถามถามนะคะ เอ่อ คนที่รู้จัก นะคะ คอนเน็กชันที่รู้จัก นะคะ หลังจากที่คุณพยายามคนเดียวมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ย เราลองไปขอความช่วยเหลือจากคนรู้จัก จากคนที่เขาแบบ เอ่อ สนิท จาก จากคนที่เราแบบเชื่อมั่นแล้วก็สนิทใจ นะคะ ลองดูเนาะ ไม่มองว่า มันไม่ได้ผิดในการขอความช่วยเหลือนะคะ อืม มันไม่ใช่เด็กเส้นหรอก แต่เพียงแต่ว่า เอ้ย เราก็ต้องดูความสามารถในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองถามๆดูว่ามีตำแหน่งตรงนั้นตรงนี้ว่างหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ แต่ไม่อยากให้ชาวกันแบบใจร้อนมากเกินไป นะคะ สำหรับชาวกันนะคะที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานเงินเดือนค่ะ ไม่ว่าจะรับราชการ ทำเอกชน รัฐวิสาหกิจ องค์กรบริษัท หรือว่าห้างร้านต่างๆนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ อยากให้ใจเย็นๆ ระมัดระวังในเรื่องราวของอารมณ์แล้วก็คำพูด เอ่อ เพราะว่า ถ้าหากว่า มันพูดจาไม่น่ารักอะ มันมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งนะคะ กับเพื่อนร่วมงานหรือกับคนรอบข้างได้ ดังนั้นมองว่าสติสำคัญมากๆเลยในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สำหรับชาวกันเนาะ กับการทำงานร่วมกับคนหลายๆ หลายๆคนในองค์กรหรืออะไรเงี้ยนะคะ ใช้เหตุผลเป็นหลักเนาะ สำหรับชาวกันที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ทำธุรกิจเนาะ ไม่ว่าจะออฟไลน์ออนไลน์ธุรกิจเล็กหรือใหญ่เป็นนายตัวเองนั่นแหละนะคะ ในเดือนนี้นะคะก็ ถามว่าโอเคไหมในส่วนของธุรกิจโอเคค่ะ นิ่งๆประคับประคองได้นะคะ ไม่ได้หวือหวาฟู่ฟ้าอะไร แต่ก็ยังสามารถที่จะบริหารจัดการภายในองค์กรได้อย่างดี มีปัญหานิดนึงนะคะ ในเรื่องราวของเอ่อบริวาร ลูกน้อง หรือปัญหาการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอะไรประมาณนี้ เราต้องเร็ว เราต้อง เราต้องเด็ดขาดนะคะ แล้วก็ชัดเจนกับมัน เอ่อ ใน ใน ในภายใต้ความเด็ดขาดรวดเร็วนั้นต้องรอบคอบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวกันเนาะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือภาพรวมการงาน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของภาพรวมการเงินของชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ถ้าหากว่า มีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ ไพ่สี่ถ้วย เด็กถือไม้เท้าค่ะ ชาวกันบางคนเริ่มจะคิดที่จะแบบมีเป้าหมายอะเก็บเงินเพื่อเป้าหมายของตัวเองเนาะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะ ภาพรวมการงาน อ่ะขอโทษค่ะ ภาพรวมการเงินนะคะ ในเดือนนี้มองว่ามีความมั่นคงดีอยู่นะคะ ไม่ถึงกับขั้น หมุนเงินหรือไม่มีหน้าไพ่ของการขาดแคลน แต่มันเป็นหน้าไพ่ของการเริ่มที่จะคิดถึงความมั่นคง มีการวางแผนนะคะ ในเรื่องราวของการเงินและความมั่นคงในอนาคตในวันข้างหน้า เอ่อ ไม่ว่าใครจะเริ่มเร็วหรือว่าเริ่มช้า ก็ถือว่ามันเป็นการเริ่มต้นที่ที่ดีนะคะ การวางแผนการเงินคือดีแน่นอนนะคะ ชาวกันเนาะ เอ่ออาจจะมีบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการเงินที่ยังไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่อยากให้กดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ เดินทางสายกลางเนาะ ส่วนโชคลาภเนี่ยตามหน้าไพ่ถามว่ามีบ้างไหม ได้จากการเดินทางนะคะ จะมีโชคลาภประสบผลสำเร็จในเรื่องราวของการเดินทาง เออ การเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ มีโชคด้านนี้นะคะ ชาวกันเนาะ ถือว่าดี ถือว่าโอเค ไม่แย่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะ สิบดาบ เก้าดาบ Tower สี่ดาบค่ะ ชาวราศีกันลัคนากันสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายน ที่เห็นเห็นชัดๆเด่นๆสี่ใบเนี่ยนะคะ พูดได้เลยว่าในเรื่องราวของสุขภาพ <laughs> นะ ชาวกันบางคนนอนไม่หลับ ออฟฟิศซินโดรม ปวดหลัง ปวดคอ บ่าไหล่ เอว สะโพก ก้นกบ ทั้งตัวเลยก็มีนะคะ บางคนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องราวของอุบัติเหตุนะ ตกจากที่สูงเนาะ ปีนป่ายใดๆ ระมัดระวังนะคะ เอ่อ บางคนรักษาต่อ ต้องรักษาต่อเนื่อง กายภาพบำบัด รักษาตัวนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งบางคน เอ่อ ไปเขาเรียกว่าฝังเข็มนะคะ ดูแลสุขภาพ โดยใช้แพทย์แผนจีนมาร่วมกับ เอ่อ แพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ใน ในการดูแลรักษาสุขภาพด้วย ดังนั้นนะคะ ชาวกันในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองให้ได้มากที่สุด การพักผ่อนให้ดี นอนให้พอ นอนให้ดีนะคะ เอ่อ คิดเยอะคิดมากวิตกกังวล ลดลงได้ลดลง บำบัดอารมณ์ของตัวเองนะคะ ชาวกันเนาะ มันจะส่งผลในหลายๆเรื่องเลยนะคะ อืม ประมาณนี้ เอ่อ บางคนมี มี มีโอกาสที่จะ เอ่อ ผ่าตัดนะคะ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็แล้วแต่เนาะ ใครที่มีโรคประจำตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต้อง ต้อง ต้องเข้ารับการผ่าตัดเนี่ย อันเนี้ยก็อยากให้ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ควีนถือเหรียญ The Moon ค่ะ The Star นะคะ Hangman ชาวราศีกันลัคนากัน สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงหนึ่งเลยนะคะทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง น้ำและแสงสว่าง สอง ทำบุญเกี่ยวกับ ยารักษาโรค โรงพยาบาล อุปกรณ์การแพทย์ นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งเขาเรียกว่า สังฆทานยาอะไรประมาณนี้นึกออกปะ เออ นะคะ ทำได้ทำดีทำเลยนะคะ บริจาคโลงศพนะคะ ผ้าห่อศพนะคะ การทำบุญเกี่ยวกับการบูรณะ ซ่อมแซม ต่อเติม หรือสร้างใหม่ วัด โบสถ์ วิหาร พระ สาธารณประโยชน์ อะไรต่างๆ ทำได้ทำตามกำลังที่เรามี อิฐหินดินปูนทรายกระเบื้อง อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาวราศีกันลัคนากันในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอด Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ